ทำให้เขามีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของการคอร์รัปชันหรือ การกระทำในสิ่งที่ผิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะครับผมก็คิดว่าสังคมไทยในอนาคตก็น่าจะเป็นสังคมที่ดีกว่าปัจจุบันครับ
หลังจากลงพื้นที่ดูงานและรวมหัวกันต่อยอดความคิดเป็นที่เรียบร้อย น้องๆก็ได้นำเสนอความคิดเหล่านี้ให้กับตัวแทนของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด โดยตัวแทนภาคใต้ได้นำแนวคิดการทำปุ๋ยชีวภาพมาทำปุ๋ยหมักจากต้นยาง ส่วนภาคกลางจะทำสวนผักผสมบนที่อยู่อาศัย รวมไปถึงการทำปุ๋ยจากไส้เดือน สำหรับภาคอีสานนำเสนอเรื่องการต่อยอดผลิตภัณฑ์ สร้างมูลค่าให้กับสินค้าที่มีอยู่ และภาคเหนือจะทำการเกษตรแบบผสมผสาน ไม่ว่าจะเป็นพืชไร่หรือพืชผักสวนครัวตามสภาพท้องถิ่นทางภาคเหนือ
ก็ขอบคุณน้องๆมากเลยนะฮะที่วันนี้หลังจากที่ present แล้วเนี่ยรู้สึกว่าพวกเราก็ได้เริ่มซึมซับนะฮะส่วนส่วนหนึ่งนะฮะ ในส่วนของที่เราจะมีการพัฒนาต่อยอดในส่วนของการช่วยเหลือชุมชน แล้วก็ในในแง่ของการเกษตรนะครับ คิดว่า ในส่วนของโตโยต้าเองก็ได้ทำตรงจุดนี้มาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็อยากให้น้องๆนะครับกลับไปสื่อสารข้อความอันนี้นะครับ กับเพื่อนๆก่อน เพื่อให้สามารถกระจายความคิดอันนี้นะครับไปไปสู่ชุมชน ให้ให้ได้กว้างมากขึ้นมากกว่านี้นะครับ
งานนี้ต้องขอขอบคุณ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ที่มอบสิ่งดีๆให้กับเหล่าทูตความดี D Ambassador ของเรา รวมพลังขับเคลื่อนความดีโดย บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บานาน่าแฟมิลี่พาร์ค บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน และเพื่อให้ชุมชนมีส่วนร่วมกับงานนี้ น้องๆเลยพากันมาที่งานเทศบาลพบประชาชน เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการ และชักชวนคนไปร่วมถมทะเลกัน ก่อนขึ้นเวที น้องๆดีสามเลยประชุมกันเครียดทีเดียวครับ
ก็วันนี้เนี่ยมาในฐานะของพี่เลี้ยง ทีม ดี สาม จากรายการ D Ambassador ภารกิจของเราก็คือพยายามให้เยาวชนไทยเนี่ยห่างไกลจากยาเสพติดนะครับ เอาเป็นว่าผมไม่เสียเวลาดีกว่านะครับ ให้น้องๆเขา present เองเลย
โครงการของพวกเราเสพดีไม่เสพยาเป็นโครงการที่เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาและป้องกันยาเสพติดพวกเรานี่นะคะจะเน้นไปในทางป้องกันโดยกระชับพื้นที่ความดีให้กับเด็กและเยาวชน
ป้องกัน
ในการให้พวกเขาเนี่ยหันมาเสพความดีเหมือนกับโครงการของพวกเราดีสามเสพดีค่ะไม่เสพยา
ถึงฝนจะตกและบรรดาผู้ชมจะหายไปพร้อมๆกับสายฝน แต่น้องๆของเราก็ไม่หวั่นครับ ยังคงมีสปิริตและยืนหยัดบนเวทีพูดกันต่อไปท่ามกลางสายฝนแบบนี้ล่ะครับ เอ๊ดูเหมือนว่าคนจะเริ่มกลับมาที่นั่งกันแล้วนะครับ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าอุปสรรคมันมักจะแพ้ทางคนเอาจริง สู้ๆนะครับน้องๆ
และที่สำคัญนะคะขาดไม่ได้เลยผู้ใหญ่ใจดีของเรานั่นเอง ท่านนายประสงค์บริรักษ์นะคะ
ในการทำกิจกรรมในวันนี้นะครับ ถึงแม้ว่าฝนฟ้าภูมิอากาศต่างๆ มันไม่อำนวยแต่น้องๆทุกคนก็ยังสู้ และผมเชื่อว่าการทำความดีทำได้ตลอดทุกเวลา ไม่แน่ใจว่าพอโหวตสมมติว่าเออชนะแล้วเราไปทำอะไรต่อ
เราจะทำภารกิจเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศอีกตลอดอีกหนึ่งปีเลยครับ จนกว่าจะถึง The Ambassador รุ่น สอง ครับผม
พวกเราชาวเทศบาลตำบลเขารูปช้างหรือชาวจังหวัดสงขลาก็ให้กำลังใจนะครับ
ตอนนี้เนี่ยอยากให้น้องๆ เชิญพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่สงขลานะครับ ไปร่วมกันถมทะเล
ไปไม่ไป
ไป
ไปไม่ไป
ไป
พรุ่งนี้เจอกัน
ไป
ดีสาม
เสพดีไม่เสพยา ขอบคุณครับ
ฝนก็เหมือนจะตกแล้วก็หยุดตกแล้วก็หยุดนี้มันก็สถานการณ์ที่ เราก็เดาคาดเดาได้ยากค่ะ
เพิ่งมีข่าวก็คือตอนนี้ญี่ปุ่นสึนามิเข้าทำให้เกิดแผ่นดินไหวแล้วก็แผ่นดินแยกเมื่อกี้แม่ก็เพิ่งโทรมาว่า ลูกเลิกทำเถอะไม่ต้องทำ save ความปลอดภัยของตัวเองไว้ดีกว่า
皆軍で皆さんそれをご覧になっていますね。
ทำความดีแล้วฟ้าดินยังแบบไม่ให้แบบ ไม่ช่วยเราในการทำความดีเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
เหตุการณ์สึนามิอันน่าสะเทือนใจเพิ่งผ่านไป สัปดาห์หน้ามาลุ้นกันต่อครับว่าชาวสงขลาจะใจกล้ามาช่วยน้องๆทีมดีสามถมทะเลกันหรือไม่
ไม่มีใครมาเลย เด็กๆผู้เอ้ย <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมองไม่เห็นขอไปครับ
เราได้เตรียมวิทยากรในระดับพื้นที่ เพราะวันนี้ต้องบอกว่ามาศึกษาชุมชน
ครับ อ๋อ
เนาะเพราะฉะนั้นต้องให้คนชุมชนเป็นคนสื่อสารว่า
อ๋อมีเป็นโลโก้ด้วย
เรื่องนี้เป็นยังไงใช
อ่าได้เลยครับได้เลยครับอ๋อโอ้
่ โอเคมาแล้ว
มากันสองชั้นเลย เอาละครับตอนนี้นะครับก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะครับรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องที่จะส่งมอบภารกิจกันต่อไปด้วยนะครับโอเคนะครับพร้อมรุ่นพี่พร้อมนะฮะพร้อมรุ่นน้องพร้อมไหมครับ เฮ้ย พี่นายกับพี่มนัสพร้อมนะครับ พร้อม โอเคงั้นเดินทางพร้อมกันเลยไป
อีกภารกิจหนึ่งของกิจกรรมค่ายรักดีในนั้นก็คือการลงพื้นที่ที่ตำบลแก่งโสภาเพื่อให้น้องๆได้เรียนรู้ถึงปัญหาการท้องก่อนวัยอันควรจากครอบครัวของผู้ที่มีประสบการณ์จริงครับ
ถ่ายทอดสิ่งที่คุณแม่ได้รู้สึกหรือที่ได้ประสบมา ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
คุณผู้ชมครับ หัวอกของคนเป็นแม่ที่ลูกต้องท้องก่อนวัยอันควร ตอนนี้คงยังพูดอะไรไม่ออก เรื่องราวจะเป็นอย่างไร พลาดไม่ได้สัปดาห์หน้าครับ ตอนนี้เราไปดูทีมดีหนึ่งกันก่อนสิครับว่าทำภารกิจกันไปถึงไหนแล้ว
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับทุกทุกคนครับทุกทุกคนครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ครับผม
คือนี่จะจะเล่นดนตรีกันเองจะทำเองกันหมดเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
เราทำเพลงอะไรไว้ด้วย
ก็มีเพลง ของทีมดีหนึ่งคิดดีไม่คิดโกงครับ
อืม
เพลง No Corruption
ชื่อเพลง No Corruption
เพิ่งคิดเมื่อกี้แหละครับ
เดี๋ยวเรามีกันแค่นี้เราเราไม่เล่นดนตรี เรามีขลุ่ยปลอม เอ้ยขลุ่ยขลุ่ยจริง นักดนตรีปลอม กับกีตาร์ที่วางแล้ว มือกลองที่
มือกลองที่เพียบพร้อมทุกอย่างครับ
แล้วก็มีนี่นักร้องนำเข้า
นักร้องแต่ร้องภาษาไทยไม่ชัด
นักร้องแต่ร้องภาษาไทยไม่ชัด แล้วนักดนตรีล่ะครับ เราเรา
นักดนตรีเดี๋ยวเรียกมาครับ
อ๋อเรามีจัดมา
จัดมาแล้ว
ตอนนี้นะครับนักดนตรีก็มาประจำตำแหน่งพร้อมแล้ว นักร้องก็แหมยืนกันเป็นแผงเลย ผมว่าตอนนี้ลองไปฟังเขาดูดีกว่าครับ
เด็กไทยสมัยใหม่ ต้องไม่คอร์รัปชัน การคอร์รัปชัน นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี คอร์รัปชันคือการโกงไม่ซื่อสัตย์ คอร์รัปชันนั้นไม่ดี อย่าทำเลย คอร์รัปชัน
วันนี้มาอุบลเราต้องการเสนออะไรให้กับหน่วยงานองค์กรภาครัฐคะ
ในฐานะที่พวกเราเนี่ยเป็น ลูกหลานของชาวจังหวัดอุบล เราก็เลยจะให้รวมพลังขับเคลื่อนการต่อต้านปัญหาคอร์รัปชันครับ
คอร์รัปชัน การคอร์รัปชัน นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี
เอาละครับตอนนี้นะฮะผมกับน้องๆทีม ดี หนึ่ง คิดดีไม่คิดโกงมารวมตัวกันตรงนี้เพราะว่าเราเตรียมตัวจะขึ้นรถไปแห่กัน ไปแห่เชิญชวนชาวอุบลมาทำอะไรครับ
มาปักธงสัญลักษณ์คิดดีไม่คิดโกง
โอ้
แล้วแล้วเราได้ทำสปอร์ตใช่ไหม
มีกี่ภาษา
กี่ภาษา
สามมีภาษาอะไรบ้างมีภาษาอะไรบ้าง
ไทย อีสาน
แปลว่าเลสนี่ช่วยเต็มที่เลย
ใช่
นะครับแล้วก็มีนี่ด้วยมีอะไรมาแจกด้วยนี่
สติ๊กเกอร์ดีไม่คิดโกงครับ
ตอนนี้ผมว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขึ้นรถไปแห่กันเลยดีกว่านะครับยิ่งแห่ได้เร็วเท่าไหร่คนจะยิ่งได้รับรู้เยอะขนาดนั้นนะครับ
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีมาร่วมก่อการดีเป็นจังหวัดนำร่องแห่งแรกของประเทศไทยในการลงสัตย์ปฏิญาณต่อต้านการคอร์รัปชันไปกับทีมดีหนึ่งคิดดีบ่คิดโกงณลานธงสีเมืองของเฮาด้วยครับพี่น้อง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 
ใครจะโทร
หลังจากที่เราขึ้นรถแห่กันไปแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยอยากจะเจาะลึกให้มากกว่านั้นหน่อย ลงดีกว่าครับ ลงเดินเข้าถึงประชาชนดีกว่า ดีไหม
ดีครับ
ลงไปแจกสติ๊กเกอร์แล้วก็รณรงค์กันเชิญชวนกัน ไป ไปเลย ลุย
ถึงกำลังคนจะน้อย แต่ใจนั้นเต็มร้อยครับงานนี้ เพราะน้องๆ งัดทุกกลเม็ดมาประชาสัมพันธ์โครงการกันอย่างเต็มที่ ทั้งทำเพลง ทั้งโปรโมทโครงการผ่านคลื่นวิทยุ ทั้งรถแห่กระจายเสียง โอ้โห เต็มไปหมดครับ เต็มที่จริงๆแหม่